นะครับด้วยแล้วเดี๋ยวบ่าวป้อมพาพี่น้องนะครับ เดินลัดทุ่งนะครับ เดินลัดทุ่งไปดู บริเวณในสางกันบ้างว่า ตอนนี้เทนะครับ ถนนนะครับ บริเวณทางเข้าสางกกอกแล้ว จะเข้าไปสักการะนะครับ บูชาสางกกอกได้ทางไหนนะครับ ทีนี้ บ่าวป้อมพาลัดทุ่งเอาเมื่อแล้วบ่ครับเนี่ย <laughs> ครับ นะครับ พี่น้องท่านตอนนี้นะครับบ่าวป้อมพา ย่างลัดทุ่งนะครับ ก็คือเดินมาตามคันนานะครับ เพื่อ ไปบริเวณสางกกอกนะครับ เราจะได้ดูภาพอีก มุมหนึ่งนะครับ ของสางกกอกนะครับ พี่น้อง บ่าวป้อมตั้งกล้องแบบนี้ มองชัดมองเต็มจอไหมครับ ขอเสียงหน่อยครับ ถ้าชัดเจนนะครับ เต็มจอนะครับบ่าวป้อมจะได้เป็นประสบการณ์ในการทำไลฟ์สดครั้งต่อไปนะครับ ว่า จะตั้งกล้องแบบตั้งหรือนอนดี ชัดไหมครับ พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็ พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วทักทายบ่าวป้อมเมื่อแล้วบ่ครับ
ครับผม
โอ้ได้คนละขวดสองขวดก็ไปแล้วครับ เรามาดูบรรยากาศข้างในกันครับ นี่ลัดทุ่งเข้ามานะครับ บรรยากาศด้านในก็ ด้านในครับก็มี พี่น้องหลายๆท่านนะครับ ก็มาสักการะ บูชานะครับ ทางสางกกอกนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เต็มจอไหมครับ สวัสดีครับ คุณพรทิพย์สวัสดีครับ คุณอนุสา คุณไพสุดานะครับ คุณคุณนะครับ คุณประกายมาศนะครับ แจ้งว่าวันนี้มีโชคแน่นอนครับ พี่น้องครับ มารอติดตามกับบ่าวป้อมนะครับ ใครเข้ามาแล้วเข้ามาทักทายกับบ่าวป้อมได้นะครับ ภาพเต็มจอไหมครับ ถ้าไม่เต็มจอก็ พี่น้องลองขยายจอดูเอาด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อาจจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึงนะครับ สัญญาณก็อาจจะ ขาดขาดหายๆนะครับ แต่ก็จะพยายาม แก้ไขทางเทคนิคนะครับ ให้ดีที่สุดนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ นี่ก็พี่น้องนะครับ จากหลายสถาน อาทิตย์นะครับ ก็มา ร่วมนะครับสักการะบูชานะครับ จุด ธูปเทียนดอกไม้นะครับมะพร้าวแล้วก็น้ำเขียวนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ เดี๋ยวมาส่องสางจักหน่อยครับ เสียงดังฟังชัดนะครับ ขอเต็มจอแล้วนะครับโอ้ขอบคุณมากครับ รอบที่แล้วอาจจะจอเล็กนะครับรอบนี้ก็ลองเทสดูก็เต็มจอก็ ดีใจมากครับที่ นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับพี่น้องที่ เทพื้นนะครับเทถนนอยู่นะครับ พี่น้องก็ร่วมแรงร่วมใจนะครับสมัครสมานสามัคคีครับ งานนี้ไม่มีการจ้างนะครับงานนี้ไม่มีการจ้างนะครับ ขยันขันแข็งครับ ตรงนี้ก็ได้กวาดพื้นนะครับบางส่วน โอ้ปูนก็น่าจะพอเพียงพอแล้วครับ ครับเดี๋ยวพอเทพื้นเสร็จนะครับบ่าวป้อมจะ พยายามนะครับติดต่อน้องบิ๊กให้ได้ก็คือ จะพานะครับจะลองดูว่าสะดวกไหมนะครับถ้าสะดวกก็จะถามให้ชัดเจนนะครับแต่ น้องบัวก็ ข้อกำหนดคือให้เทพื้นเสร็จก่อนนะครับบ่าวป้อมก็เลยจำเป็นนะครับต้องรอเหมือนกับพี่น้องหลายๆท่านนะครับ สายลาน้องบีทน้องบีทอยู่ข้างรถปูนครับพี่น้องขยายเอาด้วยครับ อยู่ข้างรถปูนฝั่งนู้นนะครับ สวัสดีครับ ภาพบทชัดนะครับ อ๋อได้แล้วครับได้แล้วครับรอนิดนึงนะครับรอนิดนึงครับ บ่าวป้อมถามมาแล้วนะครับรอครับรอเทพื้นเสร็จปูพื้นเสร็จนะครับ อาจจะแจ้งให้ทราบ ทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับคุณจันดาครับสวัสดีครับ ขึ้นบดีนะครับอาจจะพยายามครับทาง บ่าวป้อมก็จะมี ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเดี๋ยวทีนี้ชมสางเสร็จบ่าวป้อมพาไปดูด้านนู้นนะครับ ลัดทุ่งไปต่อนะครับ รถปูนไปแล้วนะครับเสียงก็น่าจะ เริ่มเบานะครับ พี่น้องหลายๆท่านจะได้ยินเสียงบ่าวป้อมชัดเจนขึ้นนะครับ สวัสดีครับเพิ่งมาฮอดบ่ครับ มาจากบ้านใดครับ โอ้บ้านหวาน้อยบ้านกันเองนี่ <laughs> ครับเห็นไหมครับก็พี่น้องนะครับก็มาจากหลายๆหมู่บ้านนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้อะไรแล้วยังเนาะ <laughs> เพิ่งมานะครับนะครับค่อยๆเดินนะครับเดี๋ยวตกต่อมข้างคูนาด้วยครับ มันมื่นครับมันมื่น มาชมด้านนี้ต่อนะครับ
อันนี้ปักหลักสู้ค่ะ
ทางนี้ปักหลักสู้ครับร้อนแค่ไหนก็จะสู้ครับ รอจังหวะครับ ทุกคนก็จะรอตามกับบ่าวป้อมนะครับ ไม่นานครับไม่นานนะครับ เราเชื่อว่าสิ่งที่เรา รอคอยนะครับ จะ เห็นผลที่ชัดเจนนะครับ พี่น้องท่านใดมาแล้วก็รอคอยนิดนึงครับมาจากจังหวัดไหนบ้างก็ รายงานตัวกันหน่อยนะครับเสียงดังฟังชัดไหมนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงทานนะครับพี่น้องนะครับเป็นโรงทานนะครับ ภาพไม่ชัดนะครับ โอ้อาจจะเป็นเพราะ เริ่มมีเมฆฝนนะครับพี่น้องท่านใดมองหานะครับ นี่แหละครับเห็นชัดไหมครับ เห็นชัดไหมครับ พี่น้องท่านใดเห็นไม่ชัดก็ส่องดีๆนะครับพี่น้องส่องดีๆครับ ส่องดีๆครับ ส่องดีๆครับนี่คือ ทหารเก่านะครับทหารเก่านะครับ <laughs> เททางแล้วตอนไหนตอนนี้เทเสร็จแล้วครับรอแต่ปรับระดับหน้าปูนนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ แจ้งว่าได้แล้วนะครับชัดเจนนะครับ อ๋อภาพชัดอ๋อแสดงว่าผมลง ลอดทุ่งนาเมื่อกี้สัญญาณไม่ค่อยดีพอขึ้นมาถนนสัญญาณน่าจะดีขึ้นแล้วนะครับเนาะ พี่น้องจากต่างจังหวัดนะครับแจ้งเข้ามาได้นะครับอยู่จังหวัดไหนบ้างนะครับ เมื่อกี้ท่านใดนะครับถามหาว่าน้องบิ๊กอยู่ไหนเมื่อกี้ก็ถ่ายให้ดูแล้วนะครับไม่ทราบว่าเห็นกันหรือเปล่า ครับขอบคุณครับคุณอากาศอยู่รังสิตนะครับ101ชัดนะครับนะครับ แจ้งนะครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันนะครับหลังจากเทพื้นปูนเสร็จนะครับ สวัสดีครับคุณพนารัตน์นะครับอ๋อได้แล้วครับได้แล้วครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตัวไหนนะครับจะแจ้งให้ทราบนะครับตัวนี้ยังไม่รู้นะครับเป้าหมายคือทำให้งานเสร็จภารกิจเสร็จก่อนนะครับบ่าวป้อมก็ ไปทำลายบัวได้ครับเดี๋ยวจะกลายเป็นว่ากดดันนะครับพี่น้องทุกท่านก็ รอพร้อมกันกับบ่าวป้อมด้วยครับเตื้อนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูนะครับ ตอนนี้เรามาดูชมความ สมัครสมานสามัคคีนะครับของชาวบ้านกันก่อนนะครับพี่น้องท่านใดอยู่ไกลก็ส่งแรงใจด้วยครับมาซอยพี่น้องทางนี้ได้ด้วยครับ แต่ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้นะครับอยากสักการะบูชานะครับกราบไหว้สร้างกกอกนะครับสร้างกกอกเราอยู่บ้านวานะครับตำบลวาใหญ่อำเภออากาศอำนวยนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับเผื่อพี่น้องหลายท่านนะครับชอบสับสนกับ บ้านกกอกนะครับไม่ใช่นะครับ สร้างกกอกนะครับห่างจากบ้านวาประมาณ 3-4 กิโลครับ มีป้ายบอกทางนะครับชัดเจนนะครับ นะครับ สัญญาณอาจจะติดติดขัดขัดบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ตอนนี้แถวบ่าวป้อมก็จะมีเมฆ เป็นบางส่วนนะครับ แต่ถ้า ตรงไหนชัดเจนก็ยินดีด้วยครับ ครับสาธุนะครับ ครับสวัสดีครับ คุณทบครับครับบ่าวป้อมก็ตั้งใจอย่างนั้นแหละครับเฮงเฮงปังปังครับ สวัสดีครับ คุณแฮปปี้คุณพรทิพย์นะครับ สวัสดีครับ คุณเอกรัตน์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณวันทานะครับ คุณสิทธิพรนะครับ ขอบคุณแทนน้องบีทด้วยนะครับ ขอทางลาดพร้าวชัดเจนชลบุรีชัดเจนนะครับ ครับ คุณสิทธิพรขอบคุณแทนน้องบีทด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ สัญญาณนะครับ แต่ละที่นะครับ อาจจะรับสัญญาณได้ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะเมื่อกี้เห็นมีบางที่ สัญญาณชัดเจนนะครับ ครับเดี๋ยวถ้าสวัสดีครับ คุณพิชิตนะครับ ถ้าได้ปุ๊บจะรีบบอกทันทีเลยครับ สวัสดีครับ ทางแพร่ชัดเจนนะครับ ทางไหนชัดไม่ชัดแจ้งได้นะครับ <laughs> บ่าวป้อมจะได้ ดูว่า ปัญหาทางเทคนิคเกิดจากอะไรนะครับ รอบเมื่อกี้ลองไลฟ์สดนะครับ วางกล้อง แนวนอนนะครับ พี่น้องก็บอกว่าภาพไม่ชัดตอนนี้ก็เปลี่ยนมุมนะครับ น่าจะชัดเจนมากขึ้นนะครับ เต็มจอมากขึ้นนะครับ นี่ก็รอครับให้กำลังใจนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็มีรถนะครับ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เข้ามาสักการะบูชานะครับ ทางสั่งอุปกรณ์นะครับ ฝั่งด้าน ซ้ายบ่าวป้อมก็จะเป็นทางลงทานนะครับ ทางลงทานก็มีมือตำส้มตำมือสับส้มตำนะครับ ระดับแชมป์โลกนะครับ มาอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ สับมักหุงแต่เศร้าแล้วครับ ยังบ่ได้เศร้าเลยนะครับ สุดยอดปันนี้นะครับ ครับไฟตำก็ตำสุดยอดนะครับ ดูบรรยากาศพี่น้องนะครับ มานะครับ มาด้วยความสุขนะครับ จะเห็นว่ามองไปทางไหนก็มีแต่รอยยิ้มครับ กทมชัดนะครับ ทางแพร่ชัด กรุงเทพชัด นครสวรรค์ชัดเจนนะครับ ชัยภูมิชัดเจนนะครับ ยินดีครับ ครับใช่ครับ อาจจะเป็นเพราะสภาพอากาศแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ ทางบ่าวป้อมก็ครึมๆนิดนึงครับ แต่ก็จะมี บางช่วงนะครับ ติดๆขัดๆก็ขออภัยนะครับ ขอได้ครับ คุณ กรุณานะครับ เดี๋ยว บ่าวป้อมจะลองถามให้นะครับ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ แต่วันนี้น้องรับปากแล้วว่าชัดเจนนะครับ รอนะครับทุกท่าน นี่ครับ บ่าวป้อมต้องบอกก่อนนะครับ ว่าไม่ได้พานะครับ ทุกท่านมาดูนะครับ พี่น้องเทพื้นเฉยๆนะครับ อันนี้มาดูความสมัครสมานนะครับ สามัคคีของพี่น้องทางบ้านวานะครับ งานนี้ครับไม่มีการจ้างนะครับ มีแต่พี่น้องนะครับ ในหมู่บ้านนะครับ เข้ามาช่วยกันทำงานนะครับ ครับเราดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะครับ หลายๆท่านนะครับ รอฟังจากปากน้องบีทนะครับ ต้องรอนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอสักพักนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณเพลสุดาสัญญาณชัดเจนแล้วนะครับ สวัสดีครับ คุณสนั่นนะครับ โคราชก็คนนะครับ สวัสดีครับ คุณอย่างเนาะหัวเว่ยบ่โอ้ครับ ผม อ่านบ่ค่อยถือครับ <laughs> ครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็ช่วยกันนะครับ ด้านนี้ก็ลุมๆนะครับ ก็อาจจะมีการ บอกกล่าวนะครับ ทีนี้ เรามารอฟังจากปากน้องบรีทกันได้นะครับ ไม่นานครับไม่นาน ครับดูบรรยากาศนะครับ ทางนี้มีการส่องพระด้วยครับ ส่องพระครับพี่น้องส่องพระนะครับ
ลงตาศูนย์
เดี๋ยว
ดังมันว่าหลวงตาศูนย์ครับตอนนี้
เดี๋ยวบ่าวป้อมมีโอกาสบ่าวป้อมจะพาพี่น้องครับ ไปหาหลวงตาศูนย์นะครับ ไม่นานครับพี่น้องนะครับ ตำนานเหรียญสองพยัคฆ์นะครับ พี่น้อง
สยบสองพยัคฆ์
โอ้สยบสองพยัคฆ์ครับนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ อีกเรื่องราวหนึ่งนะครับ ที่ น่าสนใจนะครับ ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ พี่น้องนะครับเด้อ ครับตอนนี้มีมาชัดเจนแล้วนะครับ บ่าวป้อมแค่ขอเวลาอีกนิดนึงเท่านั้นนะครับ ต้องบอกพี่แอดครับเดี๋ยวพาไปถ่ายครับมันสีงามครับ เดี๋ยวดูพระเอกก่อนมันจะจบไวครับใจเย็นๆนะครับ เราต้องดูไปเรื่อยๆครับ ครับใช่ครับ เพราะถ้าอยู่ๆนะครับ เราไม่ดูตอนต้มเลย เราไปดูตอนจบเลยนะครับ มันจะไม่ได้ดูช่วงกลางนะครับ แล้วก็ดูนะครับ พี่น้องท่านใดมาแล้วก็มาได้เลยนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ ครับแม่ ฮะ ดูหน้าสร้างเลยนะ ครับครับโอเคครับ นะครับนี่ก็ได้เวลานะครับ เดี๋ยวบ่าวป้อมจะลอง ตามน้องบิ๊กก่อนนะครับว่าได้หรือเปล่า
เดี๋ยวนี้อาจารย์แจกแล้ว
อ่ะ น้องบิ๊กใจเย็นๆเดี๋ยวเราไปคุยกันในบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวจะได้ชัดเจนนะครับ ที่เหลือรอด้วยครับเด้อนะครับ นี่คุยกับน้องบิ๊กแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เลิกงามยามดีนะครับ เดี๋ยวรอติดตามแป๊บหนึ่งเลยครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวบ่าวป้อมจะมา stream ต่อด้วยครับ เดี๋ยวเจอกันแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ เป็นแล้วเราพอดี
บ่จัก